ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์
สวัสดีครับพี่น้องครับ ป้าดพระเอกฮอตดี้
ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
อัญญะเลยพี่น้องครับ
เกือบเต็มบาทที่เราแหละครับ
เดี๋ยว
การแสดงโชว์
บ่เต็มปานใด
เก็บเต็มบ้าน
นี้
ครับเกือบเต็มบาทแต่ว่าบ่เต็มบาทปานใดครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่านในจังหวัดศรีสะเกษ
วันนี้วัดหนองสิมครับ ตำบลสะอาดสมบูรณ์ครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง อัญญะอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ครับบัตรร้อยยี่สิบบาทนะครับ ปาดปากเลยห่านมิกไปพุ่นครับ อาจารย์มอดอยู่ไสเนาะอาจารย์มอด
พี่น้องเอ๋ย ลำโดนหอมวนเฮา อยู่จากเก่าบ่หายเหย ยามลมเชยพัดไป หอมห้ายห้วยเห่า ป่าสาดหอมอีกเป็นเขา เน่ายังตั้งตระงาน งามตระการเหลือหล่น
ดีใจครับไปแสดงไซพี่น้องก็มาให้กำลังใจ
คนใดตาลือ
เต็มสนามครับ
อ่านไก่วัดเว้งเลย บอกเคยเสื่อมมนต์ครั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณจากใจ
เสียงซ้อดังดังฟังเฮ
กับแทนสมาชิกสาวน้อยเพลงแพง ทุกคนนะครับ
เราเป็นเพลงอีสานกัน เมื่อนี้
สวัสดีคร
ยังต้องไปั
บสวัสดีครับ
นำมาโชว์ให้ได้มวน ศรีสะเกษเพชรบ้านแท้ ขอเชิญชวน ที่ออกแห้งแฟนไก่ไก่ ขอให้ได้มวนยิ่งเลย
สวัสดีแม่ติ๋มครับ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
อาจารย์หมูกูกก็มามือนี้ อาจารย์หมูกู อาจารย์หมูกูก็มา
บางหันเป็นมาดนายห้างครับวันนี้พระสุขเป็นมาดผู้กำกับอยู่ในพวกวันนี้
เป็นได้ให้เป็นแม่นักร้องบ่
เออเป็นมาดนักร้อง
สรุปสรุปแล้วเสียว
นักร้องก็เป็นนักแสดงก็เป็นหัวหน้าวงก็เป็นนายห้างก็เป็น
เป็นเบิร์ดแล้วได้เป็นบ้าวะเดี๋ยวนี้
สรุปแล้วเสียวยัง
เหลียวเหลียอย่างเดียว
เดี๋ยวถ้ามือมือจะเป็นบ้าเดี๋ยวนี้
ใช่แล้ว
แน่ว่า
เอานักร้องศิลปินหัวหน้าในห้าง ผู้กำกับหนัง
เออ
เออเหลือแต่สิเป็นบ้าท่านเหลืออย่างเดียว
พอค่า พอค่าพอขายมาสิ
พ่อค้าพ่อขายก็เป็นเบิดแล้วไหม
พ่อค้าพ่อขายก็เป็นแล้ว
แม่น
เป็นบ้าก็เป็นแล้วได้เลย
เออ
เป็นแล้วเนี่ยนั่นแล้ว
ยูทูบเบอร์ก็เป็นจนมาได้โล่ท้องพุ่นน่ะ
เบิดแล้วเนี่ย นั่นแล้ว
เออเฮ็ดอย่างนี้สุดเบิดทุกอย่างอีหลี
เดี๋ยวจะเป็นบ้ามือมือนี่เลย
ของสูตรไก่ย่างวิเชียรเนี่ย เจ้าของสูตรไก่ย่างวิเชียรเนี่ย
คนละขายไก่ย่างคนละแม่นแล้ว
เอ้า
เออ
หาคือเราอยากเลยครับสูตรนี่ที่เหลือ
เดี๋ยวอย่างเดียวพิเศษนนมาดีล่ะ
ฮะ
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ไม่ครับไก่ย่างขายก็ทำมาแล้ว
เห็นบ่นี่มันก็ได้เงินหลายเลยเห็นบ่ทำบุญได้หลายเมื่อวานมีมีหาสี่หานี่มี
นี่ มีอยู่หาทางเมื่อวานนี่
โอ้ย ไปลูกไป
โอ้อาจารย์แม็กกี้ สุดยอดก็น้ำตอบ
บ่อาจารย์หมูกูกอาจารย์หมูกูก
ขออนุญาตลาบ้านกลับ ไปครับ
เราพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
ให้เพิ่นตะเรื่อยเด้อเลย
ครับ
เพิ่นตลอด
ครับ
เออกันได้ติ๊บมาเด้อก็ต้องค่าน้ำมันน้ำมัน
ว่าได้ค่านมลูกนมหลาน
ขาดแล้วมือเดียวขาดขาดเด้อ มืออื่นมาเด้อ
ได้บุญไป
ครับ
ทุกครั้งนี่เก็บไว้มาเสียเปล่าเลย
เออ
เออ
เบิ่งแย่กันเนาะ
เขากับเปิดโอกาสสิมาอย่างไรก็แล้วแต่เขาสะดวกมา
แม่น แล้วแต่แล้วแต่สะดวกเลย
มากอะส่งค่าน้ำมันน้ำมัน
ครับ
บ่ได้ไอ้โจได้ติ๊บไปก็ให้เบิ่นเบิ่นเลยสองพันสามพันบ่ได้แน่
งานอยู่เห็น
เออคือบ่ต่ำกว่าพันห้าทุกเที่ยเด้เงินติบมือนะท่านได้ ให้เพิ่นน่ะ เลี้ยงเบิ่งแย่งกันไป
ครับ
ต่างได้บุญได้กุศล
ไปเอาก็ได้มาหาเงินไปเอาก็ได้มา
ไม่ร้อย
โอ้ยของหมากนี่ไม่ได้กินโดนได้กินย้อนบอสโจเอามานี่แหละวะ
เออ เอฟซีเอามาให้แม่
กินแล้วผมกินแล้ว กินอีกโบกนึงก็เมาเท่าแล้ว
โอ้แต่ว่ากิน สุดหัวหน้าแม่ไปเมื่อเท่าไหม
<laughs> โอ้ย เราโทษดีๆนี่แหละรถอ่ะ ฝากพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มครับมาแล้วพอร์ตเรื่องพ่อลูกคู่บุญ
เออ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนี้ ครับนี่เป็นโชว์ของพ่อลูกคู่บุญหรือพี่น้องอยากเบิ้งทุกมื้อทุกมื้อกับมื้อละร้อยสิบเก้าบาท นะครับ ฮึบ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 
เออ วันนี้ก็จะมาขึ้นรับ
มันยังเป็นชุดไม่แท้แน่นอนชุดที่เพิ่นมาส่งเมื่อวานนี่แท้ คิดว่า เพราะว่าเมื่อคืนนี่ตอนที่กลับเพิ่นเอาชุดมาส่งเนี่ย รอเบิ่ง จะใช่หรือไม่
ไอ้ไอ้แก้มมันไข่ใส่เสื้อไว้อยู่มันไข่ใส่เสื้อไว้ ได้เด็กหนึ่ง มันได้มีเนี่ยเนี่ย
อันนี้เบิ่งชุดชุดยูทูบเบอร์พี่น้องครับ
อันนี้เป็นชุดวันเกิดจ้ะ
<laughs> ชุดยูทูบเบอร์ไหม
ชุดวันเกิดชุดวันเกิด
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีหยังยกกระซ่าละขั้วกล้องแลนก่อนเลยบ่
หัวแลนเลย
เอออีหลามาแล้วอีหลามาแล้วสิบ่
ส่งก็ไม่ได้ใจ
อยากเห็นตอน
<laughs>
อยากเห็นตอนเพื่อนเป็นสาวสักหน่อยวะ
เนี่ยเป็นไหน
มีบ่
นี่เพิ่นมีน้องสาวมาเด้คือกันปั๊บซ้ำแบบ
อยู่ไหน
ซ้ำแบบ แฝดกันเลยเด้
ผู้ใดอะเนี่ย
คนที่นั่งอยู่กับผู้บ่าวเจ้า
คนที่นั่งอยู่กับผู้บ่าวใส่เนาะ
ผู้บ่าวเจ้าแม่นั่งอยู่ท้ายรถ
กับผู้บ่าวไทย
<laughs>
ที่เหรอ
รุ่นรุ่นพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเอามาหาฝากถือกล้องจังหวัดเนี่ยถ่ายรูปกับอีพ่อแล้วกัน
เวลาเขาไปกัน แม่แม่ แม่หน่อยแม่ พี่แอดมินแกล้งน้องแอดมินน่ะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย อสมก็ยังแกล้งน้องแอดมิน อสม แกล้งน้องแอดมินน่ะ ก็คือสา
<laughs>
โอ้ยมาตั้งแต่แอดมิน ทำไมเสือ
นั่นว่าแล้วเห็นบ่ชุดไหมอีหลี
มาแล้วค่ะ
อุ้ย
สุดใหม่มา สีขาว
อ่ะ
ขาวจังพัง ระวังอันระวังอัน
เอ้ยสวยบ่
คือเป็นสาวขึ้นไรแต่ว่า
อ่า
สาวเป็นไร งามขึ้นหนูนี่ละพ่อ เดี๋ยวสีสนุกแห้งปานนันหมอน เดี๋ยวไปตื้นมืออื่นน้ำเนี่ย แต่พ่อเพื่อนไปแล้ว
อ่าอีขี้บ่
วันนี้พ่อโจมีขี้โม้ไหมลูก หรือว่าโจมาหน่อยแล้ว
ปวดแท้ลูกสาวพี่โจเลยเนี่ย
เป็นมาแตะอันน่ะตีนพ่อเท่นะ
เออ
ได้ว่ายังเกือบอีขี้พ่อที่สะดอก เพิ่นยังท่วงแต่เกือบพ่อเบิดมือบ่ได้แต่เจะไปจอดปั๊มพ่อกันบ่ได้
<laughs> เออ เออ
เอาอีหลีมันบ่แม่นกันนั่นนี่ได้มาถือคู่แล้วบัดนี้มันไปตกอยู่ข้างทางอีกตั้งตอนใดบ่ฮู้
ไปยากนี่ขนาดนั้นเราดังแห้งแล้วนี่เป็นพอนี่นะก็เขาอีก
<laughs> ผมรายการผลิตที
เหลือแต่สิเป็นบ้าไงว่าเป็นเบิดตัวอย่างเลย
สวยแท้สวยแท้ ไป
แม่จ๋าเดี๋ยวหนูลงมาเด้อ
สุดใหม่อีกแล้ว
มันหมาดเลยมาเมื่อวานนี้ ก็ เห็น
มันสิเบียงเป็น
ศรีสะเกษครับพี่น้อง ว่าจะเป็นลูกหลานจากอำเภอกันทรารมครับอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอราศีสไลย อำเภออุทุมพรพิสัย
แฟนขอให้มีแต่ความเมตตาขอให้มีแต่ความกรุณา อย่าได้มีความเสียสละใดๆเกิดขึ้นขอให้มีแต่ความชื่นชมขอให้มีแต่ความชื่นชอบฮักแพงอีหลาน้องใหญ่อีหลา อีหลาลำลำด้วยสาธุไปอีหลา
มันไปคันแต่ว่ามัน
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
อ่าโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว